พบท่านผู้ชมในฉากนี้ น้องมาตาลูกอ่างทอง หญิงน้อยลูกอ่างทอง น้องกิ่งโกกกาก
เปิดฉากชีวิตวกวน ชีวิตคนจน เข็นใจ เกิดมาไลหลัก ยากไร ไม่มีทางใด จะดี เป็นสาวบ้านนอก ท้องนา ไม่มีปริญญา ยกย่อง ชีวิต ต้องมน ทนมอง มีแต่คนมอง ดูหมิ่น ต้องคำควร ชีวิตแม่ค้า ก็เปรียบเหมือนกับ หากิน มีเรือนเล็กๆหนึ่งหลัง เจ้าของเขานั่ง ก้มหน้า นึกถึงตัว และชะตา ชีวิตแม่ค้า ของที่ มีงานประจำทำอย่างเต็มใจ อาชีพเราขายนมจี
แกล้งตลอดเลย
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่ค้า แต่ก็เป็นอาชีพที่สุจริตไม่ใช่เหรอจ๊ะ
นึกอยากจะบอกหมอปลา
ว่ายังไงล่ะ
เรียกรัตนา ทำไม
เขาคิดถึงนะสิ
นั่นน่ะสิสงสัย
ขอบคุณพี่สาวนะคะพี่หน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณป้าหน่อยด้วยนะคะ
ฉันชอบเที่ยวไปทุกทิศ
ไปไหนบ้างน่ะ
ขออนุญาตโยกเบาๆสักหนึ่งสเต็ปนะคะแม่ขา
เชิญจ้า
ฉันชอบเที่ยวผิดหรือไงฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีๆ1 2 3 4ก็ถึงที่เฮเอเยเยเย เอเยเยเยเอเยเยเยเอเยเยเย ฉันชอบเที่ยวไปทุกทิศ ถามหน่อยว่าผิดหรือไง
ไม่ผิดหรอกจ้า
จ้า
ชอบเที่ยวเหมือนกันเลย
ใช่ บ้านมันก็เบื่อสิ มีถึงเราไหมคะแม่คะ
ต้องถึงอยู่แล้ว
ลักษณะจะหมดแล้ว
ยังแม่กำลังควักอยู่
ขอบคุณ พี่จองกับ แม่น้อยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่คะ
นี่
ว่าไงจ๊ะ
วันนี้ทำขนมจีนซะเยอะเลย
นั่นน่ะสิ
ชีวิตของเราเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่ค้าตัวเล็กๆแต่ว่าอาชีพเนี้ยก็เป็นอาชีพที่สุจริต
ใช
ใช่จ้ะน้องไม่ต้อง
่
แต่ว่า
ห่วงหรอกเราทำเยอะเท่าไหร่ก็ขายหมดเท่านั้น
นั่นน่ะสิก็เรามีของดี
ขนมจีนเราอร่อย
ขนมจีนแม่พี่กุ้งอร่อยที่สุดเลย
ใครๆก็อยากกิน
เตรียมผักเตรียมอะไรไว้พร้อมหรือยัง
กบ
พอแล้วจ้า
เตรียมแล้วจ้า
กบ
เออ
เบื่อจากงานศพแล้วกลับมาบ้านกูเดี๋ยวพามารู้จักน้องสาวกู
นี่ถึงไหน
นี่บ้านกูเอง
บ้านมึงนี่นะ
น้องสาวกูอยู่บ้านเฝ้าบ้านอยู่ก็เฝ้าก็เรือนเหมือนแม่ครัวเฝ้าเนี่ยเฝ้าหมูลวนเลย
สงสัยกลัวขี้เมาขโมยหมูเหรอ
เออฉันได้ก็ฉันนั้นเดี๋ยวมาหาน้องสาวกูแนะนำให้น้องรู้จักเอาพวกมึงไว้มาแล้ว
นี่น้องสาวมึง
น้องสาวกู
ค่ะ ทางนี้หมดสิทธิ์อ๋อ
อ๋อ
ได้เยอะแล้วหมดสิทธิ์แล้ว
แม่ แกคัดเหมือนคัดอะไรสักอย่าง
เหมือนเขาเรียกเนาะพวกเราเนาะ
เหมือนแกแบ่งแยกขยะยังไงไม่รู้
อืมขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อายุน้องเพียง24
ส่วนตัวพี่นี้สี่ไม่ไหว
มันได้ใจจริงๆ แต่โอ้จะสี่อยู่แล้ว
ขอบคุณคุณพี่นะครับ แม่เดินตูดเท่งเนี้ยเลยนะ
มีเมียแก่แก่ก็แม่ปี เดียว
เสียงหมาก็ไม่หัน
พี่นึก แล้วเที่ยวต้องคอยเช็ดเยี่ยวเช็ดขี้
โอ้โห
แหม
ร้องไม่น่าให้รางวัล
ขาไม่ดีแต่ขยันเดินมาดุกูเหลือเกินเนาะ ไม่รู้กูจะสงสารดีไหมน่ะหยอกหยอกรักรักรัก
ยอครับ
กาลเกต จ้าพี่
จ้าแซวจ้าเดี๋ยว
นั่งก่อน
น้องเป็นคนพูดหวานขันเพราะ
เดี๋ยว พี่ว่าวันนี้จะไปสาย
นี่
จริง
หน่อย
น้องสาวมึงสวยไหม
สวย
ทำไมล่ะ
มีผัวยัง
ไม่มี
ก็แดดมันร้อนแดดมันร้อน
เออเดี๋ยวดิ
วันนี้ร้อนแต่เช้าเลย
นั่นน่ะสิ
เดินจนตัวดำหมดแล้ว
ฮะ
เราเอาพัดลมไปด้วยได้ไหมจ๊ะพี่
เอาพี่ลงไปด้วย
พัดลมมือถือไง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ใครโทรมาล่ะ
รับสายสิพี่
มึงโทรหาใคร
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่นั่น
กูก็ทักเฉยๆว่าฮัลโหลไม่หาว่ากูโทรหา
เสียงใครนะ เสียง
เสียงคุ้นๆเนาะ
มัน
คุ้นๆนะสิ
มาน้องสาวกูเอง
อืม
น้องสาวกูชื่ออะไรเนี่ย
เอ้า
เอา
กูจะไปรู้โคตรมึงนี่
กูไม่น่าถามมึงซ้ำเติมเนาะพี่กวน
เอ๊ะ ใครมาเรียกฉัน
กวนเอ้ย
เสียงคุ้นๆนะเอ๊ะเดี๋ยวจะจำความได้แล้ว ฉันเคยมีพี่ชายเขาอยู่คนหนึ่ง
ใครอ่ะ
รักมาก
จะเล่าให้ฟังในเรื่องพี่ชายฉันเนี่ยนะ
เออ
บอกว่าจะไปหางานทำตั้งแต่ฉันในตัวเล็กๆแล้วก็ให้เงินไว้2 บาท
2 บาท
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ฉันก็ไม่เคยเห็นเงาหัวพี่ฉันเลย
ไอ้ไข่อะเหรอ
นี่มันกี่
ใช่
โอ้โห
ปีแล้วเนี่ย
นึกถึงแล้วหมั่นไส้มัน
นั่นน่ะสิ
ขนาดน้องหิวนมน้องยังต้องคานไปชงเอาเองเลย มันนี่
รักน้อง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สุดยอดจริงๆเลย
นั่นน่ะสิ
สอนให้น้องรู้จักประหยัดใช้เงิน
เนาะ
2 บาทถ้าใช้ดีๆใช้ 10 ปีเลยนะ
ไม่น่ามีพี่ชายเอ๊ะ
ใช่หรือเปล่าเนี่ยน่ะ
เสียงเมื่อกี้นี่มันใช่เสียงพี่ไข่หรือเปล่า
เฮ้ยพี่เองพี่ไข่พี่ไข่มา
นั่นแหละ
พี่ไข่มา
พี่ไอ้ไข่
พี่
ตายยากจริงๆเลย
จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอออกไปดูซะหน่อย
มันเหมือน
ไปไปไป
มันรักนะแต่มันไม่นับถือกูอะ
บ้านมึงรวยเนาะ
เอานะ